It's your fate to go there and see with eyes unclouded by hate.
นี่คืออนิเมะที่ผมอยากจะแนะนำให้กับทุกคนบนโลกใบนี้ได้รู้จักครับอนิเมะเรื่องนั้นมีชื่อว่าเจ้าหญิงจิตวิญญาณแห่งพงไพรหรือว่า Princess Mononoke นั่นเองครับซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงได้ดูอนิเมะเรื่องนี้ไปแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นอนิเมะที่ถูกฉายไปตั้งแต่ปี 1997 นู่นเลยนะฮะเป็นผลงานจากสตูดิโอ Ghibli ครับผมเราก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะว่าเป็นสตูดิโอที่สร้างอนิเมะแนวบูวี่เนี่ยออกมาได้สวยงามมากๆหลายๆเรื่องที่คุณอาจจะคุ้นเคยหรือว่าได้ยินชื่อเรื่องกันมาบ้างแล้วเนี่ยอย่าง Spirited Away โทโทโร่เพื่อนรักหรือว่าปราสาทเวทมนต์ของฮาวและก็เรื่องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องเจ้าหญิงจิตวิญญาณแห่งพงไพรโดยเป็นผลงานกำกับของอาจารย์ฮายาโอะมิยาสกิครับผมสิ่งที่เขาได้สร้างขึ้นมาเนี่ยได้กินใจผมมากๆเลยฮะต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ดูอนิเมะแนวนี้มานานแล้วนะฮะแล้วก็เจออนิเมะเรื่องนี้ใน Netflix รู้สึกมีอะไรดลใจให้หยิบขึ้นมาดูแล้วผมก็ได้ดูมันจนผมเนี่ยชอบอนิเมะเรื่องนี้มากเลยนะแล้วมันยังเป็นอนิเมะที่เต็มไปด้วยปรัชญาและแนวคิดต่างๆในเรื่องอ่ะเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยอยากที่จะพยายามเข้าใจมันไปพร้อมๆกับตัวละครหลักในเรื่องเลยทีเดียว เมื่อธรรมชาติเต็มไปด้วยอคติและความเกลียดชังที่มีต่อมนุษย์มนุษย์เองก็ต้องการที่จะทำลายผืนป่าเพื่อผลประโยชน์และความเจริญของเผ่าตัวเองแล้วคุณจะเลือกสิ่งไหนระหว่างปกป้องผืนป่าและทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์หรือทำลายผืนป่าเพื่อความเจริญก้าวหน้าของเผ่าพันธุ์ตัวเองนี่คือคำถามยากๆข้อหนึ่งครับที่อนิเมะเรื่องเจ้าหญิงจิตวิญญาณแห่งพงไพรหรือว่า Princess Mononoke เนี่ยได้ตั้งคำถามกับเราผ่านมุมมองของตัวละครเอกอย่างเจ้าชายอาชิตากะครับผมและนี่ก็เป็นสิ่งที่อนิเมะหลายๆเรื่องในทุกวันนี้ได้ตั้งคำถามกับเราในแบบเดียวกันอย่างเช่นอนิเมะเรื่องโตเกียวกู Attack on Titan ซึ่งเป็นมุมมองที่อนิเมะเรื่องนั้นๆเนี่ยปล่อยให้คุณได้เลือกแนวคิดในสิ่งที่คุณต้องการแต่นั่นดันเป็นสิ่งที่ยากมากๆครับเพราะไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนก็ยังเกิดความขัดแย้งในใจอยู่ดีและนั่นก็ไม่ใช่จุดจบที่ดีสำหรับฝั่งที่คุณไม่ได้เลือกแต่อนิเมะเรื่อง Princess Mononoke เนี่ยได้นำเสนอเรื่องราวที่เปรียบเสมือนว่าคุณเนี่ยต้องเข้าไปแก้ปัญหาเหล่านี้เองผ่านตัวละครอย่างเจ้าชายอชิตกะที่เป็นเสมือนคนที่เต็มไปด้วยความหวังดีแต่เหมือนกับคนที่เพิ่งเผชิญโลกว่างโลกที่เต็มไปด้วยความชั่วและความดีที่เขาต้องพยายามเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมๆกับมันโดยแนวคิดของตัวละครอย่างเจ้าชายอาชิตกะครับผู้สร้างอนิเมะเนี่ยได้ใบ้มันไว้ให้กับเราตั้งแต่เริ่มเรื่องแล้วในตอนที่ผู้เฒ่าอาวุโสของเผ่าได้ทำการทำนายชะตาของเจ้าชายอาชิตกะไว้ว่าเขาต้องไปที่นั่นและมองทุกอย่างด้วยสายตาที่ปราศจากความเกลียดชังและเป็นกลางเพื่อแก้คำสาปที่ได้รับจากปีศาจหมูป่าซึ่งเปรียบเสมือนความแค้นและความเกลียดชังเมื่ออาชิตกะออกเดินทางฮะสิ่งแรกที่เขาต้องเผชิญเนี่ยคือการต่อสู้และสงครามซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยเขาได้เรียนรู้ถึงราคาอันแสนแพงฮะของความเกลียดชังซึ่งแลกมาด้วยการล้มตายและการบาดเจ็บของผู้คนและหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าชายอาชิตกะฮะได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของหมู่บ้านเหล็กที่นั่นเจ้าชายอาชิตกะเนี่ยได้พบกับเมืองที่ผู้คนเนี่ยต่างเต็มไปด้วยความสุขและก็พอใจในชีวิตที่เป็นอยู่ทุกคนต่างชื่นชมเอบุชิที่สร้างชีวิตนี้ให้กับพวกเขาเจ้าชายอาชิตกะได้รับรู้ถึงความจริงอีกด้านหนึ่งที่เอบูชิเนี่ยใช้ผลผลิตจากการผลิตเหล็กและดูแลทุกคนในหมู่บ้านอย่างก้าวหน้าแต่กลับต้องลุกลานผืนป่า และเข้าทำร้ายเทพในป่าและหวังจะสังหารเทพแห่งป่าลงนะฮะเพื่อทรัพยากรต่างๆที่จำเป็นต่อเมืองและอีกฝั่งหนึ่งครับคนที่ชาวเหล็กนครเรียกเขาว่าเจ้าหญิงโมโมโนเกะซึ่งเป็นที่มาของชื่อเรื่องนะฮะแต่ว่าโมโมโนเกะเนี่ยไม่ได้แปลว่าเจ้าหญิงจิตวิญญาณแห่งพงไพรนะฮะโมโมโนเกะเนี่ยเป็นชื่อที่คนญี่ปุ่นนะใช้เลือกจิตวิญญาณชั่วร้ายอะไรประมาณนี้นะซึ่งเขาคนนั้นเนี่ยก็คือซานนะลูกสาวของเทพหมาป่าแต่ว่าซานเนี่ยก็คือเป็นหญิงสาวมนุษย์นะฮะที่ถูกแม่ของเขาเนี่ยสังเวยให้กับเทพหมาป่าตอนที่เทพหมาป่าเนี่ยเข้าลุกลานหมู่บ้านของซานนะจนทำให้ซานเนี่ยเติบโตมาในป่าฮะและเขาก็คิดว่าเขาเนี่ยคือหมาป่าและมีความเกลียดชังต่อมนุษย์ที่ทำลายผืนป่าทำให้เขาเนี่ยมีแนวคิดที่ว่าบนโลกนี้เนี่ยมีความชั่วและก็ความดีมนุษย์คือความชั่วส่วนป่าคือความดีเขาเป็นคนที่คอยต่อสู้กับชาวเหล็กนครนะฮะและก็ปกป้องผืนป่าเรื่อยมาครับแล้วความขัดแย้งเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆฮะเกิดเป็นการต่อสู้กันซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับเจ้าชายอาชิตกะเนี่ยเป็นคนแรกที่เห็นถึงความขัดแย้งที่เกิดจากความไม่เข้าใจกันเหล่านี้และตั้งใจที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยตัวคนเดียวจนสุดท้ายเขาก็สามารถทำลายความโลภและความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ที่มีต่อป่าและทำลายความพิโรธและความเกลียดชังที่ป่ามีต่อมนุษย์ได้แต่นั่นก็ยังคงไม่พอที่จะตอบคำถามทั้งหมดเกี่ยวกับความขัดแย้งที่มีในโลกของเราได้จริงๆครับทุกครั้งที่มนุษย์ลุกลานป่าก็เต็มไปด้วยความจำเป็นที่บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันได้ฮะและป่าก็ยังคงเป็นผู้โดนกระทำต่อไปและสะสมความแค้นอยู่เรื่อยมาฮะและนี่ก็ยังคงเป็นคำถามและแนวคิดที่อนิเมะเรื่องนี้ทิ้งไว้ให้กับเราได้ขบคิดกันต่อไปครับ
จงมีชีวิต
หุบปากซะ ข้าไม่รับฟังคำมนุษย์
เจ้าช่างงดงามนัก
และเรื่องนี้เนี่ยก็คือความสุดยอดของสตูดิโอจิบิฮะที่สร้างอนิเมะเรื่องนี้ขึ้นมาพร้อมกับความสนุกและโทนสีที่สื่อถึงความรุนแรงและสงครามพร้อมทั้งสอดแทรกข้อคิดสำคัญและนำเสนอออกมาอย่างมีศิลปะสำหรับผมแล้วอนิเมะเรื่องนี้ถือว่าเป็นอนิเมะที่ทรงคุณค่ามากๆทั้งเรื่องงานภาพฉากต่างๆที่ลื่นไหลดูมีชีวิตชีวาจนแทบไม่อยากจะเชื่อว่านี่คืออนิเมะที่ถูกสร้างขึ้นมาในปี 1997 ซึ่งย้อนไปประมาณแบบน่าจะสัก 20 ปีได้แล้วมั้งซึ่งผมเองก็ยังไม่เกิดเลยนะครับพร้อมทั้งเนื้อเรื่องที่มีความซับซ้อนนะมีความเข้าใจยากในระดับหนึ่งฮะและก็ไม่น่าเบื่อเลยนะฮะตอนแรกที่ผมดูเนี่ยกะว่าจะดูเอาไว้ดูแบบแก้เบื่อเอาไว้ดูแบบตอนนอนอะไรนี่เฉยๆคิดว่ามันจะเป็นแนวอารมณ์ดีบรรยากาศดีดูจรรโลงใจเหมือนกับเรื่องอื่นๆนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้ต้องเตือนกันก่อนนะว่าเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยต้องให้ผู้ปกครองเนี่ยให้คำแนะนำด้วยนะครับเพราะมีฉากที่รุนแรงมีการเห็นเลือดเห็นเนื้อเห็นโครงกระดูกอะไรกันต่างๆนานาซึ่งผมที่ดูครั้งแรกเนี่ยต้องบอกว่าว้าวกันทั้งเรื่องเลยฮะยิ่งแนวคิดการสร้างตัวละครขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยฮะมันดีมากๆแทบที่จะ perfect เลยทีเดียวทุกตัวละครเนี่ยมีเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างสุดโต่งฮะและก็ถูกนำเสนอออกมาให้เราอินกับมันได้ดีมากๆสุดท้ายนี้ก็ต้องบอกว่าอนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งฮะที่ทรงคุณค่าม มากๆสำหรับผมแล้วฮะมันคือเพชรเม็ดงามใน Netflix เลยที่ผมได้ค้นพบมันไม่นานมานี้ แล้วหลายๆ คนอาจจะค้นพบมันนานแล้ว พวกคุณคิดยังไงก็สามารถที่จะมาแชร์กันข้างล่างข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมครั้งหน้าจะเป็นการแนะนำอนิเมะเรื่องไหนเนี่ยก็เดี๋ยวจะกลับมาฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ